ราคา สองร้อย กว่าบาทตัวนี้ ยี่สิบ วัตต์นะครับ เล็กลงไปอีก เฮ้ยพอเวลาเราเก็บเวลาอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไม่เกะกะนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยรีวิวของนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวที่ชาร์จแบตกันนะครับ ตอนนี้ iPhone สิบสอง เขาออกมาเนี่ยเขาไม่แถมอะแดปเตอร์ชาร์จแบตมาให้เราแล้ว เหมือนพวก iPad เหมือนพวก iPhone สิบเอ็ด รุ่นเก่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาซื้อเองนะครับ หลายๆคนก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย เราจะซื้ออะไรดี จะซื้อของศูนย์ดีไหม หรือว่าซื้อของนอกดี เพราะว่าศูนย์มันแพงเหลือเกิน หกร้อย เจ็ดร้อย บาทนะครับ วันนี้นะครับผมเลยเอาแบรนด์ Octave นะครับ แบรนด์ Octave เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบว่าชาร์จเร็วน้ำหนักเบาขนาดเล็กลงนะครับ เดี๋ยววันนี้ที่เอามารีวิวเนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะครับ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ basic เลยแบบธรรมดาเลยราคาไม่แพง ราคา สองร้อย กว่าบาท ตัวนี้ ยี่สิบ วัตต์นะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบกับตัวอะแดปเตอร์ของ Apple นะครับ ยี่สิบ วัตต์กับ ยี่สิบ วัตต์ อันนี้คือ ยี่สิบ วัตต์เท่ากันดูเกือบครึ่ง เล็กกว่ากันเกือบครึ่ง ตัวนี้ไม่สามารถพับได้นะครับ ไม่สามารถพับขาได้ ตัวนี้วัสดุที่เขาให้มาถึงถือว่าโอเคมาก ด้านข้างนี่จะเป็นแบบว่าพลาสติกเป็นแบบเงาๆนะครับ ด้านบนจะเป็นด้านๆนะครับ ตัวพอร์ตเสียบชาร์จ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C เหมือนกันกับของศูนย์เลยนะครับ ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับ iPhone สิบสอง เลยนะครับ ราคาไม่แพงตัวแรกผ่านไปนะฮะ ตัวต่อไป Octave เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ วัตต์เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นตัว Grand Series นะครับ การออกแบบตัวนี้นะครับ ผมจะให้ดู แล้วว่าตัวนี้เล็กแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้เล็กกว่าของเดิม อ่ะ ผมวางให้ดูเลยนะฮะ เล็กลงไปอีก เฮ้ย และที่สำคัญเป็นสีดำนะฮะ เมื่อเราเปรียบเทียบกันนะครับ แบบนี้ อันนี้ของ Apple นะครับ อันนี้ของตัว Octave นะฮะ ความหนาด้านข้างเนี่ยหนาพอกันเลยนะครับ และแต่ความเล็กเนี่ยมัน เล็กกว่ากันเยอะ แล้วที่สำคัญนะครับ ขาเป็นแบบพับได้ อ่า ขาเป็นแบบพับได้ พอเวลาเราเก็บเวลาอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไม่เกะกะนะครับ พอเสียบเป็น พี ดี ยี่สิบ วัตต์นะครับ เป็น Type C เหมือนกันนะฮะ วัสดุนะครับ เป็นสีดำด้าน เป็นพลาสติกนะครับ อย่างดีเลยนะครับ อย่างหนาเลยนะครับ ตัวนี้แบบโอเคมาก สามร้อย นิดๆเท่านั้นเองนะฮะ ยังไม่ถึง สี่ร้อย เลยนะครับ แล้วอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้ สี่สิบ วัตต์ อันนี้นำเสนอมาก เพราะว่าอะไร อ่า เราไปดูในกล่องก่อน ในกล่องเขาจะมีแถมสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ อ่า มาดูตัวเลย ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีโทรศัพท์ สอง เครื่องขึ้นไปนะครับ สอง เครื่องอยากชาร์จ มี Apple Watch ด้วย มีแท็บเล็ตด้วย มี iPhone ด้วย มีแบบของอุปกรณ์เยอะๆนะครับ ผมแนะนำเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเดียวครับ จบ Octave สี่สิบ วัตต์นะครับ สอง พอร์ตนะครับ แล้วทั้ง สอง ช่องตรงนี้ครับ รองรับ fast charge ทั้ง สอง ช่องเลยนะครับ ปกติถ้าเกิดแบรนด์ทั่วๆไปนะครับ ถ้ามี สอง ช่องเนี่ย มันจะเป็นช่องหนึ่งที่แบบไม่เต็ม max อะช่องหนึ่งจะเป็นชาร์จ fast charge ได้ อีกช่องหนึ่งเป็นชาร์จธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้สามารถปล่อย ยี่สิบ วัตต์เต็ม max ทั้ง สอง ช่องเลยนะครับ ก็สามารถชาร์จ iPad Pro อะสามารถชาร์จได้เลยทั้ง สอง ช่องพร้อมกันนะครับ ถือว่าตัวนี้โอเคมาก ขาพับเก็บได้ ขนาดไม่ใหญ่ ดูดิอ่ะถ้าเปรียบเทียบกับ ยี่สิบ วัตต์ของ standard เดิมนะครับ ผมว่ามันแทบจะเท่ากันเลยอ่ะ แต่อันนี้ สี่สิบ วัตต์นะครับ ชาร์จได้พร้อมกัน สอง อัน เพราะฉะนั้นเวลาเราชาร์จเนี่ย มันไม่เสียแบบพื้นที่ที่ต้องแบบเสียบอันนี้ เสียบอันนี้ เสียบอันนี้ สาม อันอ่ะสามเครื่องได้อันนี้ แต่อันนี้ เสียบปึ้ง อันเดียวได้ สอง เครื่องพร้อมกันเลยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานพอสมควรเลย โอเค ตัวต่อไปตัวนี้ขนาด หกสิบแปด วัตต์นะครับ เหมาะสำหรับการชาร์จ MacBook นะครับ ขนาด สิบสาม นิ้ว MacBook Air MacBook Pro นะครับ สิบสาม นิ้วนะฮะ สิบห้า นิ้วไม่ไหว เพราะว่า สิบห้า นิ้วเนี่ยมันเป็นตัว แปดสิบหก วัตต์ แปดสิบเจ็ด วัตต์ แล้วถ้าเกิดตัว สิบหก นิ้วเป็นตัว เก้าสิบ วัตต์แล้วนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว สิบสาม นิ้วมัน หกสิบ วัตต์ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ หกสิบแปด วัตต์ เพราะฉะนั้นใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็มี สอง ช่องเหมือนกันนะครับ มีช่องบนเนี่ยเป็นช่อง สิบแปด วัตต์ ก็คือสามารถชาร์จโทรศัพท์ทั่วๆไปชาร์จ อุปกรณ์ทั่วๆไปได้ iPhone ทุกอย่างอุปกรณ์ Apple ได้หมดเลยนะครับ หรือไม่ต้อง Apple ก็ได้ใช้ของ Samsung ใช้อะไรก็ชาร์จได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเอาไว้เสียบพวกแบบว่าโน้ตบุ๊กพวกโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ อะไรพวกนี้สามารถใช้งานได้นะฮะ ตัวนี้ก็สะดวกดีนะครับ พอเราเสียบเนี่ยเสียบปุ๊บชาร์จเข้าโน้ตบุ๊กอันนึงอีกอันนึงต่อชาร์จแบตมือถือก็ยังทำได้นะครับ เป็นขาพับเหมือนกัน วัสดุที่เขาให้มาของ Octave ผมมองว่ามัน มันโอเคอ่ะ มันตอบโจทย์อ่ะไลฟ์สไตล์การใช้งานนะครับสำหรับผมนะ หัวชาร์จแบตสีดำเนี่ย หาไม่ค่อยได้ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ของ Samsung หรืออะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว แต่พอออกสีดำด้านแบบนี้มานะครับ ผมชอบมาก แบรนด์ Octave นะครับ ผลิตหัวชาร์จแบตสำหรับ iPhone สิบสอง เนี่ยมาโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าเฮ้ยแบตมันจะเสื่อมไวค่าไฟไม่คงที่ คือการจ่ายไฟแรงไปเบาไปไม่ต้องห่วงเลยครับตัวนี้ แล้วด้วยเทคโนโลยีของเขานะครับ มันทำให้หัวชาร์จเนี่ยน้ำหนักเบาลงขนาดเล็กลง แต่ประสิทธิภาพเนี่ยเท่าเดิมหรือมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำเนี่ยเห็นไหมถ้าเปรียบเทียบ ยี่สิบ วัตต์ ยี่สิบ วัตต์นี่แบบเล็กมากอะถ้าเทียบกันนะครับ อืม พกพาง่ายสะดวกดีนะฮะสำหรับใครนะครับที่ซื้อ iPhone สิบสอง ไปแล้ว หรือว่าใช้ iPhone สิบเอ็ด ใช้ iPhone ตัวรุ่นเก่าๆอ่ะก็สามารถที่จะซื้อได้ถ้าเกิดว่าอะแดปเตอร์มันเสียมันพัง หรือว่าอยากได้ไฟที่มันเสถียรเสถียรแบบไม่ใช่ไปซื้อร้าน ยี่สิบ บาทอ่ะคือมันทำให้แบบแบตเตอรี่ของเรามันเสื่อมไวนะครับบางทีไฟมันโอเวอร์เกินไปมันกระตุกมันกระชากมันไม่ชาร์จสม่ำเสมอนะครับผมแนะนำให้ซื้อของแบรนด์ดีกว่านะครับเพราะว่าแบรนด์เนี่ยเขามีรับประกันด้วยตัวนี้รับประกันหนึ่งปีเลยนะคือเราเพิ่มเงินมาอีกนิดนึงครับเราก็สามารถใช้ของที่มีคุณภาพได้แล้วนะครับผมถือว่าโอเคมากสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่อยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็ด้านล่างเลยราคาไม่แพงสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาทแล้วก็แบบตัวนี้ตัวใหญ่แปดร้อยกว่าบาทนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับการพกพาการใช้งานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคแหละสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกขอบคุณครับ